และเวลาก็ได้ผ่านไปไม่นานนัก เราก็จะได้เห็นคนกลุ่มกลุ่มหนึ่งที่ได้เดินทางมายังสถานที่แห่งนี้ คนกลุ่มนี้ก็ไม่เข้าใจเลยว่าทำไมศาลาถึงได้พังลงมาเช่นนี้ ก่อนที่จะได้มีชายผู้หนึ่งกล่าวออกมาว่าหลี่ฮั่นที่นี่คือศาลาหลุนยินไหของเรามีประวัติมานับพันปี เจ้ากล้าดียังไงมาทำลายมันเช่นนี้เขานั้นก็ได้ด่าพระเอกสารพัดพระเอกจึงได้กล่าวตอบกลับไปในทันทีว่านี่เจ้ามาดุข้าเจ้าจะมาลงโทษข้าและเจ้าอยากจะได้ข้าส่วนเจ้าจะมาสังหารข้าใช่ไหมล่ะและในขณะนั้นมันก็ได้มีเด็กหนุ่มผู้หนึ่งได้วิ่งเข้ามาหาท่านผู้เฒ่าพร้อมกับร้องไห้มาด้วยแล้วกล่าวว่าท่านให้ข้าไปหลอกหลี่ฮั่นให้เข้าไปในศาลาและท่านจะให้อาวุธคุณภาพสูงแก่ข้าแต่ความจริงท่านอยากจะให้ข้าสังหารเขาใช่หรือไม่แต่ท่านผู้เฒ่าผู้นี้ก็ได้ตอบปฏิเสธไปนี่เจ้าเป็นใครข้าไม่รู้จักเจ้าเจ้าจะมาพูดแบบนี้ได้อย่างไรและท่านผู้เฒ่าก็ได้จัดการสังหารเด็กหนุ่มผู้นั้นเป็นในทันทีมันจะได้ทำให้เรารู้ว่าเด็กหนุ่มผู้นั้นที่วิ่งมาหาท่านผู้เฒ่าเฉินนั้นมันก็เป็นนางอี้เทียนที่ได้เข้าไปสิงร่างของชายหนุ่มผู้นั้นนั่นเองพระเอกก็ได้เตรียมรางวัลเอาไว้ให้นางเรียบร้อยแล้วและการกระทำในครั้งนี้มันก็ได้ทำให้ทั้งสี่คนน่ะผิดใจกันที่ท่านผู้เฒ่าเฉินวางแผนจะจัดการพระเอกตัวท่านผู้เฒ่าเฉินก็ได้กล่าวว่าตัวของหลี่ฮั่นสังหารลูกชายของข้าข้าจะจัดการสังหารเขาให้มันเป็นอย่างที่ควรจะเป็นและท่านผู้เฒ่าก็ได้โจมตีไปที่หลี่ฮั่นในทันทีแต่พระเอกก็สามารถไหวตัวทันและพระเอกก็ได้ใช้อาคมปกป้องตัวเองจนท่านผู้เฒ่าเฉินไม่สามารถทำอะไรตัวของพระเอกได้ลูกชายเจ้าเลือกที่จะกระโดดหน้าผาฆ่าตัวตายเองมันเกี่ยวอะไรกับข้ากันล่ะและทั้งสองคนก็ได้ใช้ทักษะดาบต่อสู้กันปรมาจารย์เล็งและเจ้าจิ้งจอกน้อยก็ได้มองดูสถานการณ์ทั้งหมดอย่างเงียบๆซึ่งท่านผู้เฒ่าเฉินก็ได้ต่อสู้ด้วยความบ้าคลั่งก็ได้ใช้ทักษะเรียกฝนจัดการท่านผู้เฒ่าเฉินไปและพร้อมกับกล่าวว่าท่านผู้เฒ่าเฉินเจ้าเข้าใจข้าผิดข้าไม่ได้อยากจะใจร้ายกับเจ้าเช่นนี้แต่ตัวเจ้าทำร้ายข้าและรังแกผู้หญิงที่อ่อนแอกว่ายอมให้ผู้ใต้บังคับบัญชาได้รับความผิดหวังและอับอายเมื่อตัวข้าเห็นเช่นนี้ตัวข้าก็ทนไม่ไหวข้าก็เลยต้องทำทุกอย่างเพื่อหาความยุติธรรมให้กับพวกเขาก่อนที่พระเอกจะได้ใช้ทักษะจัดการสังหารท่านผู้เฒ่าเฉินไปจนทำให้เขานั้นสลายหายไปกับเปลวไฟและสามคนที่เหลือก็ได้มาแสดงความเคารพพระเอกและพระเอกก็ได้บอกให้พวกเขานะกลับไปบอกอาจารย์ของพวกเจ้าซะว่าอย่าใจแคบมากเกินไป
นี้ แล้ว แต่ แต่ และ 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 ลูก ซึ่ง พระเอก เมื่อ ถ้าหาก
มีครั้งต่อไปข้าจะตัดหัวเขาและไม่ให้อภัยเขาอย่างแน่นอนและภาพก็ได้ตัดไปเราก็จะได้เห็นปรมาจารย์เล้งที่กำลังฝึกฝนทักษะอยู่แต่ทักษะนี้นางก็ไม่สามารถทำได้อาจารย์ข้าไม่สามารถฝึกฝนทักษะนี้ได้ข้าไม่เข้าใจเลยว่ามันเป็นเพราะอะไรและเราก็จะได้เห็นชายผู้หนึ่งซึ่งชายผู้นี้ก็เป็นอาจารย์ของปรมาจารย์เล้งเขาก็มีนามว่าฮุยอี้ซิงกฎของโลกถูกกำหนดให้เปลี่ยนสิ่งที่เสมือนจริงให้กลายเป็นความจริงซึ่งมันเป็นไปไม่ได้แต่ถ้าเจ้าก้าวไปถึงจุดจุดนั้นแล้วเจ้าจะเข้าใจเองและเราก็จะได้เห็นว่าภาพเหล่านี้เป็นเพียงแค่เรื่องราวในอดีตของปรมาจารย์เล้งเท่านั้นทางด้านพระเอกกับจิ้งจอกน้อยอี้เทียนใครสักคนก็ได้ทำใจกันแตกและในขณะนั้นปรมาจารย์เล้งก็ได้มาเห็นพระเอกก็พยายามที่จะอธิบายแต่มันก็แปลกที่นางน่ะไม่ได้โกรธอะไรเลย มันจึงได้ทำให้ทั้งสามคนรู้สึกประหลาดใจเป็นอย่างมากและในขณะนั้นพระเอกก็สัมผัสได้ว่าเม่งโปรได้เดินทางมาหาพระเอกจึงได้ออกไปที่ริมหน้าผาในทันทีและเขานั้นก็นึกว่าเม่งโปรปลอมตัวเป็นชายหนุ่มก็ได้ตบไปที่ก้นของชายหนุ่มผู้นั้นข้ามาแล้วเจ้าคิดหรือว่าข้าไม่รู้ว่าเจ้าปลอมตัวเป็นชายหนุ่มได้ซึ่งมันก็ได้ทำให้ชายหนุ่มผู้นั้นตกใจเป็นอย่างมากชายหนุ่มก็พยายามที่จะอธิบายว่าตนน่ะเป็นเพียงแค่คนธรรมดาคนหนึ่งเท่านั้นไงล่ะพระเอกหน้าแตกเลยกลางดึกแบบนี้เจ้ามัวแต่ทำอะไรอยู่และเมื่อชายหนุ่มได้ยินเช่นนั้นเขาจึงรีบออกไปจากสถานที่แห่งนี้ในทันทีและเม้งโปก็ได้ปรากฏตัวขึ้นทั้งสองคนก็ได้พูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องที่นางน่ะเพิ่งได้พบเจอศาลาลู่หยินเป็นสถานที่รวมตัวของนิกายทั้งเจ็ดเฮเลนหยินต่อสู้ศึกด้วยตัวคนเดียวแม้ว่าพวกเขาจะถูกปราบปรามแต่ก็ไม่สามารถหยุดพวกเขาได้ในการผสมผสานเทคนิคและการปิดผนึกที่หลากหลายมันเป็นสมบัติที่ล้ำค่ามากที่สุดของสายลมแห่งความผิดหวังแต่ของของเจ้าไม่มีอยู่ในสถานที่แห่งนั้นมันเป็นไปได้ที่มันอาจจะซ่อนตัวอยู่ข้าก็พบได้ว่าเจ้านายของเจ้ากับอาจารย์ของเจ้านั้นไม่ถูกกันเรื่องเหล่านี้เจ้าจะเชื่อหรือไม่เชื่อมันก็เรื่องของเจ้าและในเช้าวันถัดมาพระเอกก็ได้ใช้ทักษะเคลื่อนย้ายสิ่งของในศาลามาตรวจเช็คดูว่ามีสมบัติซ่อนอยู่ในของชิ้นไหนบ้างนางอีเทียนนางก็มองว่ามันเป็นเรื่องที่ไร้สาระมากในเวลาต่อมาพระเอกก็ได้ขึ้นไปหาปรมาจารย์เล็งที่บนหลังคาพร้อมกับกล่าวถามว่าของสิ่งนั้นมันอยู่ที่ใดอาจารย์ของเจ้าถูกฝังไว้ในหลุมศพของโลกมนุษย์ใช่หรือไม่ใช่แล้วล่ะตอนที่ข้าได้พบกับเจ้าครั้งแรกในป่าคราวนั้นและก่อนที่อาจารย์ของข้าจะจากไปเขาก็ได้กล่าวคำว่าการนั่งอยู่ในกรงเป็นเวลานานและคอยแอบดูความกว้างใหญ่ของโลกและเมื่อพระเอกได้ยินเช่นนั้นพระเอกก็ได้กล่าวถามออกไปในทันทีว่าแถวเนี้ยมันมีหน้าผาหรือเปล่าและเมื่อปรมาจารย์เล็งได้ยินเช่นนั้นนางก็ได้พาพระเอกเดินทางไปยังหน้าผาแห่งนั้นในทันทีซึ่งสถานที่แห่งนี้มันก็สวยงามมากตัวข้าคิดว่าฟานอินเทียนตี้ขอให้อาจารย์ของเจ้ากระโดดลงหน้าผาแต่ทางปรมาจารย์เล้งนางก็ไม่เชื่อเมื่อนางหันกลับมาหาพระเอกพระเอกก็ได้หายไปแล้วหลี่ฮั่นเจ้าหายไปไหนและทันใดนั้นเองพระเอกก็ได้มาดึงตัวปรมาจารย์เล้งเข้าไปในความทรงจำและเมื่อได้เข้ามาในความทรงจำแล้วนั้นพระเอกก็ได้กล่าวว่าดูเหมือนว่าสถานที่แห่งนี้จะมีลมแห่งความผิดหวังที่แท้จริง
หา เขา ได้ ไง เขา ทั้ง แต่ กัน ว่า อา และ และ ผา และ